สำหรับคอนเซปต์ของ Honda Civic FD หรือว่าไฟท้ายแปดเหลี่ยมโฉมนางฟ้าที่คนไทยเรียกกันนะครับ คันนี้คือรุ่นพิเศษ Sport Pearl นะครับที่มีเอกลักษณ์ของสีขาวมุกที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นนะครับและมาพร้อมกับการจัดทรงลงล้อแบบสร้าง character แบบโทนขาวดำให้กับตัวเอง สวัสดีครับภูมิจากช่องยูทูบภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมแต่วันนี้คลองหลวงของศรีจังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวนะช่องทางติดต่อขึ้นไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็น QR Code หรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับผมลูกค้าท่านใดต้องการเข้าชมรถคันนี้ขอความกรุณานัดล่วงหน้านิดนึงนะครับและด้านข้างผมคันนี้คือ Honda Civic รุ่นพิเศษรุ่นสุดท้ายนะครับที่มีผลิตเพียงแค่ 1,000 คันในประเทศไทยนะครับเป็นรุ่นส่งท้ายที่อำลาโมเดล line-up ของ Civic FD นะครับหรือ Civic นางฟ้าหรือไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วแต่ใครจะเรียกกันนะความโดดเด่นของรุ่นนี้คือสีขาวมุกของเขาจะเป็นรหัสสีเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ 636P นะครับจะมีความเหลืองออร่าออกมากนะครับผมก็โดดเด่นแน่นอนสำหรับใครที่ได้ครอบครอง Honda Civic คันนี้นะครับผมและลูกค้าท่านใดนะครับต้องการผลิตภัณฑ์ในการทำ car spa นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษารถเฉพาะรุ่นนะครับผมได้ทำการปักลิงก์ตะกร้าของแอปพลิเคชัน Shopee ไว้ให้นะครับผมร้านที่ผมปักไว้ให้ส่วนใหญ่เป็นร้านที่ผมใช้เองนะครับและเป็นร้านที่ใช้โค้ดได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ขออนุญาตขายในราคา 219,000 บาท และมีรายละเอียดในการทำรถตามที่ขึ้นหน้าจอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งตกใจนะครับในคลิปของผมมี story ตั้งแต่วันแรกที่ได้รถมานะครับทำอะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่และขอกำไรลูกค้าแบบตรงไปตรงมาเดี๋ยวไปชม story ก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมอะไรกันตอนท้ายคลิปสวัสดีครับวันนี้รถเข้าใหม่คันหนึงนะครับเป็น Civic FD นะครับ FD Dog เนาะแล้วก็คันนี้เป็นรุ่นพิเศษรุ่นสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น FB Boy นะครับผม บอกก่อนว่าคันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้แบบสวยปิ๊งนางฟ้าอะไรนะครับแต่ว่าไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักนะครับคือเป็นรถแนวแบบ คนใช้ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ต้องแจ้งแบบนี้นะครับผมแล้วก็ความพิเศษของรุ่น Sport Pearl เนี่ยก็คือเขาอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยจะได้ล้อสีขาวได้ชุดแต่งรอบคันก็คือเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะ complete แล้วในส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าล้อสมัยนั้นอ่ะเหมือนกับเอาล้อตัวเริ่มต้นนะครับมาพ่นสีขาวคนก็เลยไม่นิยมเขาก็เลยเปลี่ยนล้อออกไปนะครับผมก็เข้าใจเขาได้นะครับผมทีนี้คันนี้เนี่ยผมอ่ะซื้อมาอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ผมมาวางมัดจำไปก่อน 20,000 เห็นป่ะไม่รู้ 20,000 นะครับผม 20,000 นะครับแล้วก็ โอนเงินไปอีกประมาณสัก 144,000 นะครับ 144,000 นะครับผมก็อยู่ประมาณสัก 164,000 แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอีจุกอีเปียนะครับพอสมควรเลยคันนี้นะฮะก็เลยไปจบอยู่ประมาณสัก 100,000 ขอตีเป็นกลมๆสัก 170,000 นะครับเพราะว่ามีค่าขับด้วย 3,000 เป็น 147,000 ให้เติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมรถคันนี้มาไกลแต่ว่าไม่บอกแล้วกันว่ามาจากไหนเดี๋ยวลูกค้าจะเครียดนะครับแล้วก็มีอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางด้วยแต่ว่าไม่หนักนะครับผมไม่หนักทีนี้อุบัติเหตุคืออะไรนะครับคือด้วยความที่ว่ารถมาจากต่างจังหวัดนะครับ โดนหินดีดนะครับหินดีดเข้าสีฝากระโปรงเข้าสีแก้มนะครับแล้วก็มาโดนกระจกแตกร้าวเลยนี่นะครับเห็นรอยปะนี่นะฮะกระจกเป็นกระจกเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอโดนกระจกแบบนี้ต้องเปลี่ยนกระจกเลยนะครับผมก็เป็นธรรมดาของรถที่วิ่งมาจากต่างจังหวัดเนาะสภาพสีภาพรวมภายนอกก็ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับไม่ได้มีจุดไหนที่เด่นเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่าตัวรถอ่ะอาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างนะครับที่รู้เลยจะเป็นในส่วนของสีฝาท้ายนะครับเคยเก็บมานะครับผมเคยเก็บมาแล้วก็ อาจจะมีเก็บสีในส่วนของมุมประมาณนี้มาบ้างนะครับเอ๊ะ ไม่ชัวร์แล้วกันนะครับไม่ชัวร์แล้วกันแต่ว่าไม่ชนหนักนะครับไม่ชนหนักนะไม่ชนหนักแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น Sport Pearl อะครับจะมีสติ๊กเกอร์ด้วยอันนี้พอเขาเก็บสีมาครับเขาก็เลยเอาออกไปแล้วนะครับผมมีปลายท่อไอเสียสแตนเลสมานะครับคันนี้เปลี่ยนล้อมานะเปลี่ยนล้อมารถอาจจะดูวัยรุ่นหน่อยแต่ว่าเป็นรถเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมภายในสวยสะอาดนะครับเป็นภายในดำนะรุ่นสุดท้ายนะครับผม แล้วก็ นี่จริงๆเบาะคนขับสวยเลยนะครับเบาะคนขับสวยเลย อาจจะมีเบาะคนนั่งแอบมีร้าวตามอายุบ้างนะครับคนขับก็จะมีตรงนี้หน่อยนึงนะครับพวงมาลัยนิดนึงนิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆเนี่ยความพิเศษของ Sport Pearl เขาจะมีพรมแดงมานะครับพักเท้า Modulo นะครับจริงๆพักเท้า Modulo นี่ใช้หลาย gen แล้วนะตั้งแต่ White Edition แล้วนะ White Edition Modulo Edition นะครับผมแล้วก็เลขไมล์โชว์อยู่ 173,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้รับประกันได้ว่าไมล์แท้เพราะว่าเช็คไปในระบบแล้วรถคันนี้เป็นรถหลายลำดับนิดนึงนะครับต้องแจ้งลูกค้าก่อนเนาะ ที่มาที่ไปของรถลำดับรถผมว่าไม่สำคัญหรอกวัดกันที่สภาพรถดีกว่านะครับผมโอเค ยางดอกหนาตึบเลยยางดอกหนาตึบเลยคันนี้ข้อดีคือช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีนะส่วนใหญ่ Sport Pearl ราคาในตลาดขึ้น2กว่านะก็จะเป็นราคาสำหรับคนรัก Civic จริงๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะกระโดดไปทาง FB Boy มากกว่าถ้าเจอราคานี้แต่บางคนมองว่า FB Boy ไม่สวยนะครับ คันนี้ body ไม่มีอะไรนะครับ body ไม่หนักหรอกแต่ก็อาจจะมีเก็บมาบ้างทั่วๆไปนะครับเนี่ยผมยังกังวลอยู่เลยว่าจะเก็บยังไงนะฮะ เราก็ไปว่าคนขับเขาไม่ได้นะฮะเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะรอยหินดีดนะครับ ตามรถที่แบบวิ่งต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่โกรธเขาหรอกนะครับ เสียดายมากเลยอ่ะดูดิหินดีดกระแทกเข้ามาเลยครับ เก็บสีเสร็จแล้วนะครับผมเก็บแก้มเก็บกันชนเก็บสเกิร์ตเก็บฝากระโปรงนะครับผมแล้วก็ขัดฟื้นฟูสภาพสีทั้งคันนะครับสำหรับ Civic FD คันนี้สีเนี่ยเก็บยากนะฮะเพราะว่ามันเป็นเบอร์เฉพาะของเขานะครับ โอเคนะครับอันนี้สวยไม่มีตำหนิอะไรขัดสีฟื้นฟูเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับสวยเลยนะ ก็ เบอร์สีของเขาอะครับด้วยความที่ว่าเป็น Sport Pearl อะครับ NH 636P นะครับผม ก็โอเคแหละก็ต้องหาช่างที่มีประสบการณ์นะครับผมเก็บแล้วครับจะได้แบบดูใกล้เคียงที่สุดนะแต่ก็อาจจะยังมีเหลือบ้างด้วยความที่ว่าเป็นขาวมุกนะครับผมก็โดนไป 8,000 บาทนะครับสำหรับการเก็บสี ขัดไฟหน้าเรียบร้อยนะครับผมช่างมาขัดให้เมื่อคืนนี้นะครับใส่ปิ๊งเลยนี่นะครับผมโอเคตอนแรกเขาติดฟิล์มมานะครับนี่นะโอเคโดนไป800 บาทนะครับสำหรับงานไฟหน้านอกสถานที่ รีวิวโครงสร้างนะครับผมโอเค คันนี้สวยทั้งหมดนะครับผมคันนี้ไม่ได้ทำไปเลยนะครับดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับผมเสา A สวยนะครับหลังคาสวยนะครับนี่นะแนวหลังคาทุกอย่างสวยหมดไม่เคาะไม่คว่ำไม่ชนไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะโอเคเบาะหลังเดี๋ยวผมเอาออกมาทำความสะอาดให้นะครับพอดีตอนนี้ไม่มีพื้นที่นะครับผมโอเคเสา B สวยเสา C สวยแล้วก็เสา A สวยนะครับผมนี่เสา A ปกติแล้วถ้ารถคว่ำเนี่ยแนวหลังคาด้านหน้าจะเสียนะครับหรือบริเวณเสา A จะเสียเนื่องจากว่าน้ำหนักเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับผมนี่นะเสา B ก็สวยอีกเช่นกันนะครับเสา C ฝั่งนี้มั่ง สวยนะครับผมโอเค แล้วก็ในส่วนของพรมซักเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้เพิ่งมีแดดเนาะแล้วก็ผ้าหลังคาชิ้นงานพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผ้าหลังคาได้ประมาณสัก 90-80% นะครับมีคราบฝังลึกหลายจุดที่เอาไม่ออกเหมือนกันนะครับถูแรงกว่านี้ไม่ได้เริ่มเป็นขุยแล้วนะครับรวมถึงพรมเช่นกันนะครับพรมคันนี้น่าจะได้ประมาณสัก 80% นะครับเพราะว่าใช้น้ำฉีดแรงไม่ได้เนาะลักษณะพรมของ Civic FD ครับถ้าฉีดแรงเนี่ยเขาจะเป็นขุยขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมอันนี้พยายามซอฟต์แล้วก็เบามือที่สุดแล้วนะครับผม พลาสติกแบ็คไลท์ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมรุ่นพิเศษ Sport Pearl มีพรมมาด้วย นะครับผมโอเค เบาะคู่หน้าฟอกให้นะครับพวงมาลัยฟอกให้ใหม่นะครับผม ทีมงานที่เขากำลังทำกันอยู่เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ถ่ายทำนะครับเพราะว่าเกรงใจไม่อยากรบกวนการทำงานของพี่เขานะครับนี่นะเห็นนะ กำลังทำอยู่เลยนะครับผมโอเคอ่ะ ก็เบื้องต้นนะครับ คันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมเปลี่ยนกระจกหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมรอ กาวแห้งก็จะทำความสะอาดล้างให้นะครับล้างน้ำฝนนี่นะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวปิดเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับผม คิ้วต่างๆพวกนี้สั่งมาหมดแล้วนะครับ จะติดใจจริงๆคิ้วคันนี้ยังสวยอยู่นะแต่อยากสั่งนะครับเพราะว่าพอตอนหลังๆเนี่ยพอได้ราคามาโอเคเปลี่ยนแล้วมันรู้สึกดีกว่านะครับผม ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่โอเคก็ประมาณนี้นะครับพอดีไม่มีพื้นที่นะครับตอนนี้รถแน่นมากนะครับผมก็เลยยังไม่ได้รื้อเบาะมาไม่มีที่วางนะครับเนี่ย พื้นที่ผมเต็มพิกัดเลยนะครับผมโอเคครับ เปลี่ยนคิ้วให้ฝั่งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าท่านเจ้าของเก่าแกน่าจะเคยพยายามเปลี่ยนนะแล้วแก กดมางอเลยนะครับผมก็เลยทำให้ต้องเปลี่ยนฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะคิ้วของ FD ค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่ามันเป็นคิ้วแนวยาวนะครับแล้วก็ เป็นกิ๊บล็อกเฉพาะนะครับพอเป็นคิ้วของโรงงานเนี่ยปุ๊บมันก็จะมีความเรียบเนียนนะครับผม แพงมากเลยนะนี่ผมโดนไป 2,500 นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนเองต้องระวังนะครับ คือพอมันเป็นกิ๊บเยอะบางทีเรากดไม่ถูกจังหวะนะครับพอกดไม่ถูกจังหวะเนี่ยเห็นไหม คิ้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะมันจะงออย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมแล้วด้วยความที่มันเป็นเหล็กอะครับพอมันเสียรูปแล้วมันเสียรูปเลยมันไม่สามารถที่จะดัดมาได้เนี่ยฮะเขาเหมือนเขาเคยพยายามจะกดมารอบนึงนะครับมันก็เลยทำให้คิ้วอ่ะมันแบบเป็นหยักอย่างนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้ผมก็เลยว่าเอ้ยงั้นเปลี่ยนดีกว่านะครับมันดูไม่ดีอีกนิดเดียวแล้วมันเป็นหน้าตาของรถอ่ะ นะฮะเห็นนะ <laughs> แล้วครับผมแต่เป็นแค่ฝั่งเดียวเหมือนกับว่าพอมีบทเรียนจากฝั่งนี้แล้วฝั่งนู้นก็เลยกดได้ดีนะครับผมโอเคครับ งานสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็จะลองเอา solenoid เกียร์มารื้อทำความสะอาดดูแล้วก็เปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับอันนี้อยากจะรื้อฟื้นวิชาในอดีตเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวต้องก่อนบอกก่อนรถปกตินะครับแค่บังเอิญว่าผมไปเจอเขาจัดชุดเซ็ตขายอยู่ในแอป Shopee พอดีนะครับก็เลยว่าสมัยก่อนกว่าเราจะขอเบิกศูนย์มาได้ครับเรียกได้ว่าต้องแบบสนิทกับช่างพอสมควรเลยนะครับถึงจะให้เบิก part แยกมาแบบนี้ปกติเขาขายยก solenoid เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนเนาะนะครับมี solenoid มาแยกขายจัดเป็นชุดมาขายเลยดูสิมาครบเลยนะฮะก็เลยว่าอยากจะลองรื้อฟื้นอดีตดูหน่อยนะครับเผื่อลืมเลือนไปแล้วนะ นานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้ทำนะครับผมเดี๋ยวเผื่อใครอยากทำอยากจะลอง DIY เนี่ย เดี๋ยวผมปักลิงก์ตะกร้าไว้ให้นะครับในแอป Shopee นะครับผมเผื่อจะได้ซื้อมานะครับโอเคข้อดีของ part พวกนี้คือเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเอาเองนะครับเลยทำให้มี part แยกขายนะครับผมผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะเห็นไหมผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม นะครับแล้วก็มีผลิตไทยผสมมาบ้างแหละคือจัดเป็นเซตมาเลยนะครับแบบพร้อมทำพร้อม DIY ทำเองที่บ้านเลยใครยังไม่เคยทำสักครั้งหนึ่งควรทำนะครับผมหรืออย่างน้อยเนี่ยเอาสักปีละครั้งเหมือนกันนะโอเคแต่ถ้าไม่สะดวกก็2ปีก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับผมเป็นการเพิ่มอีกขั้นหนึ่งในการดูรักษารถให้ดีขึ้นละกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์นี้ไปลงในส่วนของ story ของ Civic คันนี้ด้วยนะครับผมบังเอิญแค่ว่ารถคันนี้เข้ามาจังหวะถูกที่ถูกเวลาพอดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวรื้อฟื้นวิชา จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Honda Civic คันนี้นะครับ 1,000 คันในประเทศไทยสำหรับรุ่นพิเศษ Sport Pearl นะครับทีนี้ตั้งราคา 219,000 เดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยว่าในวันที่ผมทำคลิปเนี่ยครับผมมี White Edition อีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับ Honda Civic FD เนี่ยจะมีรุ่นพิเศษทุกปีนะครับ White Edition Modulo Edition และรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมก็คือ Sport Pearl คันนี้นั่นเองนะครับผม 1,000 คันในประเทศไทยนะครับและความพิเศษของ Sport Pearl ก็คือตามชื่อเลยสีขาวมุกเนี่ยเขาจะเป็นเบอร์พิเศษของเขานะครับลงท้ายด้วย 636P นะครับจะแตกต่างกว่าโมเดล line-up ปกตินะครับผมคันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยทำไมขายราคาเท่ากับ White Edition ทั้งๆที่ปีก็ใหม่กว่าเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับเพราะว่าความใสของตัวรถละกันต้องแจ้งแบบนี้นะครับผมพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยคือความใสของตัวรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่สู้กับ White Edition ที่จอดคู่กันนะครับในวันที่ผมทำคลิปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้คือลูกค้าได้รุ่นพิเศษนะครับที่เป็นรุ่นสุดท้ายจริงๆนะครับสีเบอร์พิเศษนะครับขับไปไหนโดดเด่นแน่นอนและมาพร้อมกับการจัดทรงลงล้อมี character นะครับกระจังหน้าลายพิเศษนะครับเฉพาะรุ่น Sport Pearl เท่านั้นไฟหน้ารมดำนะครับอันนี้บอกก่อนว่าผ่านการฟื้นฟูและขัดสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างเนาะก็อาจจะทำได้ประมาณสัก 60-70% นะครับแต่โดยรวมเนี่ยยังดูดีอยู่นะครับสเกิร์ตหน้านะครับมาจากโรงงานด้านข้างนะครับผมจริงๆความสูงเป็นความสูง standard นะครับผมมาพร้อมกับล้อขอบ 17 ลาย CE 28 เนาะ พร้อมยางฮันกุกยางปี 22 นะครับตัวยางเนี่ยดอกยังหนาอยู่ใช้ได้อีกนานเลยเนาะ คันนี้เนี่ย character ของท่านเจ้าของครับแกพยายามคุมโทนเป็นขาวดำนะครับเรียกความโดดเด่นของสีขาวขึ้นมานะเพราะว่าท่านเจ้าของรถเนี่ยแกน่าจะชอบแต่งรถในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่แกชอบขับรถเดิมๆนะครับผมด้านท้ายก็ทั่วๆไปจริงๆอ่ะถ้าเป็น Sport Pearl โรงงานจริงๆจะต้องมีสัญลักษณ์โลโก้ Sport Pearl นะครับอยู่บริเวณด้านท้ายแล้วก็แก้มสองฝั่งนะแต่รถคันนี้เคยผ่านการเก็บสีมาแล้วนะครับผมก็ต้องบอกกันตามตรงแต่ว่าไม่เคยชนหนักอันนี้การันตีได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ side skirt เนี่ยมีการตัดขอบดำมาด้วยแล้วครับแล้วก็ได้ปลายท่อเสียสแตนเลสแบบนี้มาจากโรงงานเลยภายในแน่นอนนะครับความเป็นรุ่นพิเศษความเป็นรุ่นท็อปความเป็นสีขาวภายในต้องเป็นสีดำนะครับผมทำการฟอกฟื้นฟูสภาพเบาะให้แล้ว1คู่ด้านหน้ารวมถึงพวงมาลัยนะครับรับประกันว่าวันนี้สวยแน่นอนทำ car spa ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับรุ่นพิเศษแน่นอนได้พักเท้าของ Modulo นะครับรวมถึงคันนี้เนี่ยจะได้พรมแดงของรุ่น Sport Pearl มาด้วยนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่นเขานะครับเป็นรุ่นท็อป Air Auto เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโมเดล line-up ของ Sport Pearl คันนี้ เครื่องยนต์นะครับรหัส R18 นะครับตรงรุ่นเดิมๆไม่เคยมีการ modify ใดๆทั้งนั้นนะครับเลขไมล์อยู่ 170,000 กว่าโลนะครับผมรับประกันไมล์แท้นะครับผมก็เป็นไมล์จะบอกว่ามาตรฐานก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ารถคันนี้อยู่ต่างจังหวัดมาก่อนนะครับแค่บังเอิญใช้ป้ายกรุงเทพเท่านั้นเองนะครับรถต่างจังหวัดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่า รถเขาจะไม่ค่อยโทรมเนื่องจากว่าไม่เจอรถติดนะ จะไม่เหมือนรถในกรุงเทพนะครับรถในกรุงเทพบางคันนะแค่หลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอาจจะมีความแข็งความกรอบของชิ้นงานบางอย่างเข้ามานะครับเนื่องจากว่ารถกรุงเทพรถติดเนาะโอเค เซ็ตของเหลวให้หมดแล้วนะครับดูแลอาการประจำรุ่นให้พอสมควรนะครับผมและบทสรุปของ Honda Civic FD นะครับโฉมนางฟ้าหรือไฟท้ายแปดเหลี่ยมที่เขาชอบเรียกกันนะครับรุ่นสุดท้าย Sport Pearl นะครับรหัสสีพิเศษนะครับ 636P นะครับเป็นขาวมุกที่เหลืองออร่าและจับแสงแดดมากๆนะครับผมโอเคข้อดีของรถคันนี้ 1 คือคุณได้รุ่นสุดท้ายนะครับรถที่เป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย defect หรือปัญหาเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับกันตามความเป็นจริงเลยนะครับว่าด้วยราคานะครับผมราคาเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยจะไปเกย Honda Civic โฉม FB Boy ละนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ลูกค้ามองที่ความชอบเพราะลูกค้าบางท่านก็ชอบโฉมนี้มากกว่าโฉม FB นะครับโฉม FB ต้องยอมรับกันตามความเป็นจริงนะอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะมีความไม่ลงตัวนิดนึงนะครับหลายๆท่านก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นบอกก่อนว่าเป็นความชอบเฉพาะบุคคลนะครับผมโอเคราคา 219,000 บาทราคานี้ผมขายชนกับ Vice Edition เลยนะครับเพราะอะไรนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับความใสของตัวรถมีน้อยกว่านะครับผมแต่ลูกค้าได้ปีที่ใหม่กว่านะครับได้รุ่นพิเศษ Sport Pearl ลูกค้าต้องลองเวทน้ำหนักดูวันนี้วันที่ผมทำคลิปเนี่ยมีทั้ง2คันจอดคู่กันอยู่นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าชอบแบบไหนเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษทั้งคู่นะครับและ Civic FD เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นรถที่ทำการตลาดมาตั้งแต่ปี 05 ลากยาวมาจนถึงปี 12 นะครับแล้วก็เป็นรถที่ขายดีมากๆขึ้นแท่นเบอร์ 1 มาเลยนะครับผมเลยทำให้พอมาเป็นมือ2เนี่ยกลไกรถในตลาดเนี่ยมีหลายราคามากตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนต้นหลักแสนกลางนะครับหลักแสนปลายนะครับจนถึงบางคันทะลุไปถึงเลข3ก็มีนะครับแล้วแต่ออปชั่นแล้วแต่ความหายากทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ลูกค้าลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าลูกค้าซื้อรถคันอื่นรุ่นอื่นสีอื่นที่ไม่ได้อินกับการเป็น Sport Pearl นะครับโอเคหรือลูกค้าอาจจะอยากได้สีขาวเฉยๆไม่ได้อินกับการเป็น Sport Pearl แบบนี้นะครับลูกค้าลองดูใน list รายการที่ผมทำดูว่าถ้าลูกค้าทำได้ถูกกว่าลูกค้าไม่เหมาะกับรถคันนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าซื้อรถรุ่นอื่นสีอื่นสเปคอื่นนะ แต่ถ้าลูกค้ามองแล้วว่าลูกค้าทำมาจบแพงกว่าผมแน่นอนนะครับ ลูกค้าซื้อผมดีกว่าเพราะว่าผมอะคนในวงการบางอย่างเนี่ยพอเป็นรถของผมเองครับผมจะหา cost ได้ราคาถูกกว่านะครับแล้วก็ตระกูลของ Honda Civic FD เนี่ยในวงการพ่อค้าเนี่ยเป็นรถที่gap margin ค่อนข้างน้อยกำไรค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นรถขายดีตลอดกาลของเขานะครับผม Civic FD บางคันสวยนางฟ้าเนี่ยราคาชนเลข 3 เลยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับแม้กระทั่ง Sport Pearl คันล่าสุดที่ผมเพิ่งปล่อยให้กับพี่ท่านหนึ่งไปนะครับคันนั้นก็ราคาชน Civic FB เลยนะครับแต่ด้วยความชอบด้วยความเป็นรุ่นพิเศษนะครับลูกค้าก็เลยเลือกคันนั้นนะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวละกันนะเป็นความชอบส่วนบุคคล ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้สีขาวอยู่แล้วนะครับไม่ถนัดเก็บงานนะครับผม กลัวโดนช่างหลอกนะครับลองพิจารณาคันนี้ดูคุณได้รุ่นพิเศษผมทำมาให้เรียกได้ว่าเอาเป็นว่าเกือบจะพร้อมแล้วกันนะที่เหลือที่ความที่ยังแบบตะขิดตะขวงใจอยู่ไม่ใช่ว่ารถมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเรามีบทเรียนจากรถที่เลขไมล์น้อยนะครับคันนี้ถือว่าเลขไมล์น้อยนะครับบางอย่างเนี่ย มันไม่ออกอาการที่เรานะครับมันไปออกอาการที่ลูกค้านะครับก็ต้องแจ้งกันตามตรงรถมือ2ต่อให้ดูแลดีขนาดไหนเนี่ยมันไม่มีทางที่สมบูรณ์ 100% นะครับผมลองพิจารณาดูนะครับปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 ราคาขาย 219,000 บาทนะครับผมพอมีกำไรเล็กน้อยก็ happy แล้วเพราะว่า พอมี margin ก็โอเคแล้วแหละเพราะว่า FD เนี่ยเป็นรถที่กำไรน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมรถจอดอยู่คลองหลวงคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับท่านใดต้องการเข้าชมรถคันนี้ขอความกรุณานัดล่วงหน้านิดหนึ่งและนี่คือไฮไลท์ที่ทำไมคนถึงยังตามหา Sport Pearl กันอยู่นะครับเพราะว่าเวลาที่แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามานะครับยิ่งเป็นแสงอาทิตย์ยามเย็นนะครับผมออร่าของรถ Sport Pearl เนี่ยเขาจะออกขึ้นมาทันทีเลยเขาจะมีความเหลืองจะมีความนวลนะครับเทียบกับสีของ White Edition ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันเนี่ยความนวลของเขาเนี่ยจะทำให้สายตาบนท้องถนนเนี่ยเขาคุยกันเลยว่าเอ๊ะคันนี้สีมันสวยนะคันนี้เขาทำสีมาหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นเบอร์สีเฉพาะจากโรงงานเลยนะครับผมมั่นใจว่าใครได้ไปครอบครองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ character มาในแนวแบบ จะกึ่งวัยรุ่นนิดนึงนะครับแต่เชื่อผมเถอะว่ารถคันนี้มีความสุภาพนะครับแล้วก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะครับฝากติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ